ชืจังเลยะแม่ร้อยนึงมะพร้าวบนนี่ค่ะอ่านตาป้าเลยสองแก้วถ้ามันี้สนะครแก้วมะพร้าวแก้วบรรจุทุ่งอันนี้การันตีนะอยู่ในสองเดือนจ้ะเสะ ระวังเงินเลยขอคุณมากค่ะสวยๆงามๆเล้วพี่น้องแงมแรงมากกับจิประมาณนี้เนาะพี่น้องเป็นกระเดมันเปิดฐานไมนกะมีคนเดียวคนสมเป็นถนนคนเดินพี่น้องอันนี้ก็คือเมืองเชียงคาน

bằng những bào chì luôn bắt thử bữa nay hả anh đã làm bán thử bữa nay bọn ngay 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 bên ngay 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 เมืองเสียงผางถนนคนเดินกระสิบประมาณนี่พี่เนาะเดินไปชมนะกันสวยงามา้าเป็นผ้าที่ประทับใด่สำหรับนักที่บุกเคย มาเล้วมาเดินพี่นอ้องไปไหมไปไหมสวยงามมากมากเลยมณานจังหวัดเอ,อ้ยวัาไทยแก้มลาวนี่เด้พี่นอ้ <c ười> นองน้องอ้อนไปไป,ไปเรื่อยๆงั้นเดี๋ยวเจ๊ก็ห็น ร่วงนี้คนสิบโบราณเันไอ้่นองมันจะสิเป็นหูซึกเงียบสงัดแน่ตามมันเจ้าทินเพิ่นเดอันี่เนาะค่นแบบวันงานเทศก,กาลนะป้าโตจนไตบ่ได้ที่พักที่อยู่กับบ่มีบอลบอลวาอีกพี่้องะสวยงามายจา เลาะเบิงเลาะสมนะพี่น้องนี่ก็ควรสวยงามนะพี่น้องของเสื้อผาถือว่าเป็นภาบ่งที่ประทับใจ เช็นแามเยวไก่ที่ลุทีเลาะเดินไปดูเนาะบรรยากาศทีุ่งึงดันเป็นภาพนึงที่ประทับใจและ,ะสวยงามหลายไปตับไก่หัวล้อฮะมันดีท่อนกันนะเบิร์นลวด บิงอยู่จ้ะน่ากระไดหาขอนุสวยงามเลยพี่น้องงงเงงงเงเพราะว่าขี่รถถีบพี่น้องเอ้ยเป็นได้ภาพสวยๆงามๆผักพีผักเนาะบรรยากาศสวยงามเลย Gracias. Uh,